ใบบุญจ๋า โอ้ยนอนสบายมากไปไหมลูกได้ที่นอนใหม่แล้วใช่ไหม เอ้ย เออนอนสบายเลย ตรงโต๊ะเนี่ยแม่เกียงเอามาไว้สำหรับให้น้ำเกลือฟ้าใส แล้วก็ ใบบุญเวลานั้นก็ใบบุญก็มานอนเห็นเขามานอนบ่อยครั้งแล้วทุกทีเขาจะไปนอนในห้องน้ำตอนนี้เขาก็ไม่นอนห้องน้ำแล้วมานอนตรงนี้แล้วนะคะเป็นท่านอนที่ สบายสบายที่สุดเลยลูกแม่ อสบายมากเลยนอนนอนตรงโต๊ะนี้นะคะ อะไรกันลูกมีอะไรกัน ฮะ โอ้ ต้นกล้าต้นกล้าอยากมีแม่เลียหัวให้ใช่ไหมลูก หนูมีสมชายแล้วไงสมชายเลียหัวให้หนูแล้ว แม่ลูกเขาแม่สมศรีกับลูกเขาเลียหัวให้กันต้นกล้าเขานั่งเฝ้า อยากมีแม่เลียหัวให้มั่งอ่ะลูกอ่าเลียแล้วเลียแล้วโอ้เลียให้เลียให้โอ้สมศรีน่ารักมาก อืม น่ารักมากเลยเลียหัวให้ต้นกล้า อะไรกันลูก คิดถึงข้าวสุกไหม ข้าวสุกอยู่โรงพยาบาลนะคะเมื่อวานนี้แม่เก่งก็ได้เอาข้าวสุกไปโรงพยาบาลเพราะว่าข้าวสุกเนี่ยมีอาการที่ฉี่เบ่งฉี่ลำบากนะคะแล้วก็เจ็บเหงือกนะคะพอไปถึงโรงพยาบาลคุณหมอก็ได้ตรวจข้าวสุกก็พบว่าข้าวสุก มีนิ่วทรายแล้วก็คุณหมอบอกว่า จูของข้าวสุกเนี่ยก็บวมนะคะคุณหมอก็ได้ใส่ท่อไว้เพื่อให้ข้าวสุกข้าวสุกเนี่ยได้ฉี่ได้ง่ายขึ้นนะคะส่วนเหงือกบวมเนี่ยคุณหมอบอกว่าเกี่ยวกับที่ข้าวสุกเป็นเอ็ดแมวนะคะทำให้เขาเหงือกเขาบวมแล้วก็ก็ต้องดูแลรักษากันไปเรื่อยๆนะคะข้าวสุกเนี่ยจะอยู่โรงพยาบาลดูอาการสามวันนะคะถ้าถอดท่อแล้วยังฉี่ไม่ดีคุณหมอจะผ่าตัดให้กับข้าวสุกนะคะแต่ถ้าฉี่ฉี่ได้ปกติก็จะกลับบ้านนะคะก็รอลุ้นกันนะคะว่าข้าวสุกจะได้กลับบ้านหรือจะได้ ผ่า นิ่วนะคะ วันนี้คุณหมอยังไม่ได้โทรแจ้งมานะคะเพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยคุณหมออาจจะติดภารกิจตรวจ หมาแมวตัวอื่นๆอยู่นะคะก็รอให้คุณหมอแจ้งข่าวมาก่อนนะคะแม่เกียงจะแจ้งให้พ่อพ่อแม่ทราบนะคะว่าอาการวันนี้ของข้าวสุกเป็นยังไงบ้างดีขึ้นไหมนะคะอยู่กับหมอเนี่ยก็อาจจะได้ยาถึงเพราะว่าคุณหมอป้อนยาฉีดยาให้นะแต่ว่าถ้ามาที่เนี่ยข้าวสุกป้อนยายากเพราะว่าข้าวสุกเนี่ยเขาเจ็บปากเลยป้อนยาเขายากนะคะข้าวสุกอยู่กับหมอก็คงจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะมาดูความน่ารักของน้องๆต่อนะคะนี่คือกล้วยหอมนะคะกล้วยหอมนี่คือถูกทิ้งเอาใส่กรงไปทิ้งที่วัดป่านะคะน้องน่ารักมากโตเป็นสาวเต็มตัวแล้วอันนี้ข้าวเหนียวนะคะเด็กน้อยถังขยะที่เก็บมาจากถังขยะนะคะข้าวเหนียวของเราอ้วนตุ๊บเลย นี่สมชายสมชายก็เป็นแมวจรนะคะที่คุณเอกสิทธิ์ได้เอามาฝากไว้และแม่เกียงก็ไม่คืนคุณเอกสิทธิ์เลี้ยงไว้เลยอันนี้แม่สมศรีก็ของคุณเอกสิทธิ์เหมือนกันนะคะแม่เกียงก็ก็เก็บไว้เหมือนกันเพราะว่าไม่คืนนะคะพอเลี้ยงพวกเขาแล้วก็รักนะคะเลยไม่อยากจะคืนเลยเลี้ยงไว้ต่อเลยนะคะ เมื่อกี้ขนปุยๆก็เป็นขนุนนะคะแล้วก็นี่ก็คือข้าวตัง ข้าวตังนี่คือก็คือแมวจรเหมือนกัน สมชายเขาน่ารักนะ หุ่นเขาล่ำๆ <laughs> เห็นแล้วน่ารักน่ากอดนะคะทุกคน นี่ใบบุญกับใบตองนะคะ ใบบุญก็เป็นแมวจร แต่ใบตองเป็นแมวคลอดที่นี่นะคะ น้องไม่ใช่แมวแมวจรนะ อันนี้ก็คือกะหล่ำนะคะ เป็นลูกแม่สมศรีคลอดคลอดที่อยู่กรุงเทพนะคะ เขาไม่ใช่แมวจร ก็เป็นติดติดท้องมา ติดท้องแม่สมศรีมา แม่เกียงก็ ดูแลเขาตั้งแต่แม่สมศรีคลอดเขาที่อยู่กรุงเทพนะคะ คนนี้ก็เป็นต้นหอมก็เป็นลูกของแม่สมศรีเหมือนกันพี่น้องกับกะหล่ำก็คลอดมาก็มีตระกูลผักนะคะ มีต้นหอมผักชีกะหล่ำผักกาดนะคะ แล้วก็นี่น้ำข้าวนอนหันหลังให้เป็นแมวจรเหมือนกัน อันนี้ผักกาดลูกของแม่สมศรีเหมือนกัน หน้าตาเขาจะคล้ายกับกะหล่ำหน้าตาคล้ายๆกันเลย ตาเขาเหมือนกัน แต่ว่าหางคนละอย่างกัน คนนี้หางยาวกะหล่ำหางสั้นนะคะ บุญส่งก็เป็นแมวที่ถูกเจ้าของที่ติดยานะคะ ก็ทำร้ายน้องบีบคอน้องนะคะแม่เกียงก็ได้ช่วยน้องมา ตอนนี้เป็นหนุ่มแล้วทำหมันเรียบร้อยแล้ว ข้าวปั้นข้าวปั้นข้าวเหนียวข้าวปั้นเนี่ยก็คือแมวจรที่คนทิ้งใส่ถังขยะไว้แม่เกียงเพื่อมาตั้งแต่เล็กๆนะคะ ช่วยเขามาตอนอยู่กรุงเทพนะคะ สามสีสามสีเจ้าแม่สามสีของเราน่ารักมากเลย ก็พี่น้องกันกับปังปอน สามสีส้มๆเทาๆส้มๆจะเป็นลูกของสามสีนะคะ น้องๆถูกเอามาเลี้ยงแต่เจ้าของไม่ได้ดูแลเป็นจริงเป็นจังนะคะแม่เกียงก็เลยรับมาดูแลนะคะ อันนี้เป็นต้นกล้าที่เอามาจากป่า ที่นาของตา น้องเป็นแมวป่า สบายดีแล้วไม่ต้องไปอยู่ในป่าแล้วนะลูกต้นกล้า นี่ก็ฟ้าใสนะคะแม่เกียงเอาไปทำหมันมาเป็นแมวของญาติในบ้านนั่นแหละในหมู่บ้าน เอาไปทำหมันมาแล้วสงสารน้องนะคะ ก็เลยต้องเอาน้องไว้นะคะ น้องน่ารักมากเลย นี่โชกุนนะคะแม่เกียงช่วยน้องมาตั้งแต่เล็กๆนะคะ ช่วยดึงมาจากซอกหลังบ้านตั้งแต่เล็กๆ นี่คือสายฟ้าตัวน้อย โตเป็นหนุ่มแล้วนะ สายฟ้า สายฝน สายลมนะคะแม่เกียงช่วยมาจากบ้านญาติที่เขาจะเอาไปทิ้งป่านะคะ เนี่ยสายลมโตแล้วนะ ตอนมาเล็กนี่สายลมจะท้องป่องๆตัวเล็กมากเลยนะคะ เล็กกว่าเพื่อนเลยสามพี่น้องเขาอะตอนนี้เขาก็โตขึ้นเยอะเลยนะคะ สุขภาพดีนะทำวัคซีนครบสามเข็มแล้วนะคะ สองสาวของเราไผ่ทองไผ่ทองนี่ก็ช่วยมาจากสุพรรณนะคะ น้องตาบอด แล้วก็ยายขวัญใจหางกุดๆเนี่ยยายขวัญใจช่วยมาจากวัดป่านะคะเณรน้อยเอามาให้ เจออยู่เรื่อยแหละ นี่มีโอนะคะ เป็นแมวของญาติน้องเป็นนิ่วตั้งแต่เล็กๆนะคะ เกือบไม่รอด ดีที่แม่เกียงได้ถามถึงน้องนะคะ พอญาติบอกว่าน้องนอนนิ่งๆแม่เกียงก็ออกไปรักษาหมอบอกว่าเป็นนิ่วเกือบช็อกเลยนะคะ ดีที่ช่วยเหลือน้องไว้ได้ แล้วก็แม่เกียงก็เลี้ยงน้องไว้ตรงนี้ แม่แก้วตาเจ้าแม่มือตบของเราแมวป่านะคะ ตาบอดข้างหนึ่งแม่แก้วตานี่ร้ายจริงๆ อันนี้เฮงเฮงที่มาจากพร้อมวิเศษนะคะเฮงเฮงนี่เขาตัวใหญ่มากแล้วเขาน่ารักมากเขาขี้อ้อนนะคะ ที่แม่เกียงรับมาพร้อมกับ
จ๋า
วิเศษนะคะ
ทำไมคะลูก หนูก็ลงมาสิลูกประตูเปิดอยู่นี่ นี่
เฮงๆเขาอ้อนมาก เขาเป็นแมวที่น่ารักมากๆเลยนะคะ อ้อนคล้ายๆกับน้องพลอย ปลาทูนะคะ น้องไม่สบาย ญาติเอามาฝากไว้ แม่เกียงก็เลยรัก แล้วก็ไม่เอากลับคืนนะคะ เลี้ยงไว้เลยโอ้ดูวิ่งเล่นกัน นี่ยายสตานะคะ มาจากจังหวัดสตูลนะ พี่น้องกับข้าวใหม่นะคะ วิ่งเล่นกันสนุกสนานเลยวิ่งกัน โอ้ยนี่แม่คนสวยของเรา แม่แตงกวา คนจะไปทิ้งป่านะคะ แม่ของใบตองใบตาลนะคะ อันนี้ก็คือโอเลี้ยงเป็นแมวที่มาจากบ้านวิเศษนะ แม่เกียงช่วยเขามานะคะ สงสารพวกเขา เจ้าของไม่ได้ดูแลนะคะ เจ้าของต้องมีความจำเป็นที่ไม่ได้ดูแลน้อง แม่เกียงก็เลยช่วยเหลือไว้นะคะ นี่ดวงเดือนลูกของแม่แก้วตานะคะ น้องอ้วนขึ้นแล้วนะ น่ารักมากๆเลยดวงเดือนอะ นี่ใบเงินลูกของแม่ใบบุญนะคะ มี เอฟ ซี ถามหา น้องใบเงินเนี่ยตาเขาจะสวยมากเลยนะคะ แม่เกียงชอบตาเขา เขาเป็นลูกของแม่ใบบุญแล้วก็พ่อสแตมนะคะ น้องเป็นแมวที่เกิดที่นี่ น้องไม่ใช่แมวจรนะ น้องใบเงินเขาน่ารักมาก ดูตาเขานะคะเนี่ย ตาเขาหน้าตาเขาน่าเอ็นดูมากๆเลย เวลาเห็นลูกๆหยอกล้อเล่นกันเนี่ย เราดูแล้วเราก็มีความสุขเนาะ เพราะว่าไม่อยากให้เขาเจ็บป่วยนะคะ ถ้าเขาเจ็บป่วยแล้วเราก็ไม่สบายใจ แม่เกียงไม่สบายใจ แล้วก็พ่อพ่อแม่เวลาเห็นลูกๆหลานๆเจ็บป่วยเนี่ยก็ไม่สบายใจเหมือนกันนะคะ นี่ยายไข่หวานไข่ยายไข่หวานนี่ก็เก่งมากแล้วนะเนี่ย ได้วัคซีนสองเข็มแล้วนะคะ ก็ดีแล้วแหละมีภูมิก็ให้เขาออกมาวิ่งเล่น
นี่กันเบาๆนะลูกเบาๆนะ เบาๆนะลูก นี่คิวซังสแตมเบาๆลูก
อีคิวซังโตเป็นหนุ่มแล้วนะคะ ชอบเล่นกันกับพี่ๆเขา อีคิวซังกับชินจังโตเป็นหนุ่มแล้ว เดี๋ยวก็ต้องได้ถึงเวลาทำมันแล้วนะคะ เอามาจากวัดป่านะคะ น้องเป็นแมวจรที่เอาไปทิ้ง คนเอาไปทิ้งที่วัดป่า นี่น้ำตาลกับข้าวใหม่นะคะ น้ำตาลเนี่ยแม่เกียงไม่ให้ออกจากห้องนะคะ เพราะว่าเขาไม่อยากอยู่กับใคร เขาเป็นแมวไม่ชอบยุ่งกับใครนะคะ เขาอยู่ได้แต่ในห้อง ให้เขาอยู่แต่ในห้องไป เพราะว่าเขา อายุมากแล้วด้วยนะคะ น้ำตาลเขาแก่มากแล้ว
เบาๆนะลูกเล่นกันเบาๆนะ เอานะ แหมชินจังเบาๆลูก ชินจัง
ทุกคนไม่ได้เห็นส้มโอมาหลายวันแล้ว นี่ส้มโอนะคะ น้องสบายดีนะ พี่ต้ม พี่ต้มน่ารักมากเลยนะคะ ดูหุ่นพี่ต้มนี่ น่ารักมากเลย พี่ต้มสุดหล่อของเรานะคะ พี่ต้มเขาเป็นแมวที่ถูกเลี้ยงระบบเปิดนะคะ ตอนอยู่กรุงเทพเขาเดินข้ามถนนมาขอแม่อยู่ด้วย แม่ก็ได้เลี้ยงเขาไว้นะคะ พี่ต้มเขาก็เป็นเอดแมวเหมือนกันกับข้าวสุกนะ